ความลับอันยิ่งใหญ่ถูกเปิดเผย The Magic ปาฏิหาริย์การสำนึกรู้คุณวันที่ 18 โลกเปี่ยมด้วยสิ่งมหัศจรรย์กำลังรอให้สติปัญญาของเราเฉียบคมขึ้น ลองคิดดูสิครับ การสำนึกรู้คุณเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณจริงๆนะ และมันจะอยู่ตรงนั้นเพื่อคุณเสมอ พร้อมจะช่วยคุณเสมอ ไม่เคยทำให้คุณพลาด หรือทำให้คุณเสียใจเลยทีเดียว ปฏิบัติการในวันนี้จะทำให้คุณรู้วิธีพึ่งพิงการสำนึกรู้คุณให้มากขึ้นอีก เพื่อให้การสำนึกรู้คุณของคุณเนี่ยทำสิ่งมหัศจรรย์ให้คุณมากขึ้นมากขึ้น ทุกๆวันจะมีปัญหาชีวิตเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น ที่ต้องการการแก้ไข บางครั้งเราก็รู้สึกพ่ายแพ้ เมื่อไม่รู้วิธีแก้ บางทีปัญหาของคุณก็คือ ไม่มีเวลาพอสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากทำ และคุณก็อับจน และวันหนึ่งก็มีเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น บางครั้งคุณรู้สึกหมดรูปร่างจากการทำงาน เหนื่อย อยากจะได้เวลาทำอะไรตามใจบ้างใช่ไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายคุณก็ไม่เคยมองเห็นทางเลย คุณอาจจะอยู่บ้านดูแลลูกๆ แล้วก็รู้สึกเครียดหรือเหนื่อยล้า แต่ว่าไม่มีวิธีการใดจะมาช่วยแบ่งเบาเพื่อขอเวลานอกบ้างเลยเหรอ คุณอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาซึ่งจำเป็นต้องได้รับการแก้ไข แต่ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนเพื่อจะแก้ไขให้ได้ คุณอาจหลงลืมสิ่งของและพยายามอย่างที่สุดที่จะหาให้เจอ แต่ก็ไม่มีโชค หรือคุณต้องการหาอะไรสักอย่าง อย่างเช่น สัตว์เลี้ยง พี่เลี้ยงเด็ก อะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการความสมบูรณ์แบบ และคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่น่าอึดอัด เนื่องจากมีคนขอให้คุณทำอะไรบางอย่าง แต่คุณไม่รู้จะตอบไปว่ายังไง หรือคุณอาจจะกำลังโต้เถียงกับใครสักคน แทนที่จะแก้ปัญหาที่ดูเหมือนจะแย่ลง ปฏิบัติการรายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์นี้ จะช่วยให้คุณรับมือกับปัญหาเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันได้ ที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะจัดการยังไงดี หรือแค่อยากให้อะไรมันเรียบร้อยไป แล้วคุณจะทึ่งกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคุณเชื่อมโยงพลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณเข้ากับกฎแห่งการดึงดูด ผู้คนสภาพแวดล้อมและเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะได้รับการจัดลำดับเรียงตัวใหม่ เพื่อทำในสิ่งที่คุณต้องการให้จัดการขึ้น เพื่อคุณ และก็เพื่อคุณ คุณไม่รู้หรอกว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือจะจัดการให้คุณด้วยวิธีไหน นั่นไม่ใช่งานของคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องคิด งานของคุณก็คือแค่สำนึกรู้คุณเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ และแน่นอน เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการลุล่วงไปในตอนนี้ ราวกับว่ามันสำเร็จมันเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นรอให้ความมหัศจรรย์เกิดขึ้น หมายความว่า งานหนักให้จักรวาลทำงาน แต่งานเบาให้คุณทำไปก็คือการขอบคุณและการสำนึกรู้คุณครับ ในวันนี้ให้สร้างรายการสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จ หรืออยากจะแก้ปัญหาเพื่อคุณขึ้นมา เขียนหัวข้อรายการว่า รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ คุณอาจใส่รายการสิ่งต่างๆที่คุณไม่มีเวลาทำหรือไม่อยากทำลงในรายการด้วย รวมไปกับปัญหาต่างๆในปัจจุบัน จากสิ่งเล็กที่สุดที่เกิดรายวันจนไปถึงสถานการณ์ใหญ่ๆในชีวิต คิดให้ทุกแง่มุมของชีวิตที่คุณต้องการว่าคุณต้องการให้อะไรได้รับการแก้ไขหรือต้องการให้มันสำเร็จเพื่อคุณ เมื่อทำรายการเสร็จแล้วให้เลือกรายการออกมา3สิ่งที่จะนำมามุ่งความสนใจในวันนี้ โดยให้เริ่มทีละสิ่ง โดยให้ฝึกคิดจินตนาการว่าแต่ละสิ่งนั้นได้สำเร็จลงแล้ว แน่นอนมาสำเร็จแล้วเพื่อคุณอย่างน่ามหัศจรรย์เลยทีเดียว ลองฝึกนึกจินตนาการว่าผู้คนสภาพแวดล้อมและเหตุการณ์ต่างๆได้รับการเคลื่อนย้ายให้ตามสิ่งนั้นเพื่อคุณทุกๆอย่างถูกจัดเรียงเพื่อคุณตามที่คุณต้องการทุกอย่างถูกแก้ไขแล้วทุกอย่างถูกสร้างและทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยทั้งหมดแล้วจริงๆทุกๆอย่างถูกจัดลำดับและแก้ไขให้คุณจนลุล่วง แน่นอนครับมันคือการฝึกจินตนาการว่าคุณต้องการผลลัพธ์อะไร และคุณกำลังจะขอบคุณตอบกลับเรื่องที่เรียบร้อยแล้วนั้นใช้เวลาอย่างน้อย1นาทีกับแต่ละสิ่งให้เชื่อว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วและรู้สึกสำนึกรู้คุณตอบกลับอย่างมหาศาลคุณอาจทำเช่นเดียวกันนี้กับสิ่งที่เหลืออยู่ในรายการของคุณในเวลาอื่น แน่นอนครับวิธีการก็คือให้คุณ list สิ่งที่คุณต้องการแก้ไขหรือต้องการผลลัพธ์นะครับอันนี้โอป้าแปลความหมายให้อีกครั้งหนึ่ง list มันออกมาก่อนแล้วฝึกวันละ1เรื่องก็พอเช่น พรุ่งนี้คุณต้องการให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมมุติว่าวันนี้คุณไม่สบาย คุณต้องการให้พรุ่งนี้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ให้คุณเนี่ยฝึกจินตนาการครับว่าคุณเดินเหินได้สะดวกสุขภาพร่างกายกระปรี้กระเปร่าสดชื่นแข็งแรงให้คุณเห็นภาพนั้นแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณจงจำไว้ว่ากฎแห่งการดึงดูดก็คือสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามานั่นหมายความว่าเมื่อคุณสำนึกด้วยคุณการแก้ปัญหาให้ลุล่วงราวกับว่าคุณได้รับมันมาแล้วจริงๆคุณก็จะดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตมาเพื่อแก้ไขปัญหานั้นเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณสนใจสิ่งนั้นจะ มุ่งขยายผลก็คือพลังงานจะรวมกันไปอยู่ตรงนั้นเมื่อคุณมุ่งพลังงานไปที่การแก้ไขหรือผลลัพธ์ที่สำเร็จลุล่วงแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นมีพลังงานและสิ่งสิ่งนั้นจะจัดเรียงด้วยตัวของมันเองและสุดท้ายคุณก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตมาเพื่อแก้ไขปัญหาครับ อย่ามัวแต่ใส่ใจปัญหาว่าจะดึงดูดยังไง แต่ให้คุณสนใจว่าคุณจะขอบคุณอย่างไรมากกว่าคุณต้องเป็นแม่เหล็กดึงดูดการแก้ปัญหามาไม่ใช่ที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดปัญหามาการสำนึกรู้คุณของคุณเนี่ยมีหนทางแก้ไขปัญหาเสมอและทุกอย่างมันได้รับการแก้ไขแล้ว และแน่นอนเมื่อคุณดึงดูดการแก้ไขและผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมสถานการณ์ภายนอกก็จะเกิดความยอดเยี่ยมตามเช่นเดียวกันครับ พลังอันน่ามหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วคุณเพียงต้องค้นพบด้วยตัวเองและเรียนรู้ที่จะใช้มันจริงๆสรุปปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่18รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ข้อ 1 คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตในตอนเช้าสรรพสิ่งเช่นเตียงที่นอนอาหารรถของคุณแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณข้อ 2 เลือกรายการและทำรายการสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องการให้เกิดผลลัพธ์ความสำเร็จหรือต้องการแก้ไขปัญหาแล้วใส่หัวข้อรายการนี้ว่า รายการที่ต้องทำอันมหัศจรรย์ จากนั้นข้อที่ 3 เลือกเพียง 3 เรื่องที่สำคัญมากที่สุดจากรายการของคุณ เริ่มวันละ1สิ่ง แล้วให้นึกจินตนาการว่าสิ่งนั้นได้ถูกแก้ไข ได้ถูกจัดวางแล้ว ได้สำเร็จแล้วไปเพื่อคุณ ให้คุณเนี่ยสร้างเหตุการณ์ขึ้นมาในหัวของคุณได้เลยนะครับ อันนี้คือคำอธิบาย สร้างเหตุการณ์ในหัวไปเลยว่า คุณได้รับแล้ว คุณมีแล้ว คุณเป็นแล้ว คุณถูกแก้ไขแล้ว คุณสำเร็จได้แล้ว เพราะฉะนั้นใช้เวลา1นาทีในการนึกถึงภาพสิ่งนั้น หลังจากนั้นให้คุณกล่าวคำว่า ขอบคุณ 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 โดยการให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณตอบกลับอย่างมหาศาล ว่าสิ่งนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 5 ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้ทบทวนว่าวันนี้มีสิ่งดีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบ้างนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นให้กล่าวคำว่า ขอบคุณ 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 และสำหรับใครที่ต้องการทบทวนหรือต้องการทำกระบวนการนี้ The Magic นะครับ ไปที่ YouTube โอปป้าอีสาน ไปที่ playlist หนังสือเสียง The Magic ได้เลย มันจะเรียงวันกันไว้ให้นะครับ แนะนำทำอย่างน้อย 5 เซตครับ เพื่อให้พลังงานของคุณเนี่ยคงที่แล้วก็สามารถดึงดูดสิ่งดีได้มากขึ้น โอปป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ